โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ในวันนี้พี่สิบจะมาทำการสุ่ม reroll นะครับผมโดยสุ่ม reroll วันนี้ไม่ธรรมดานะครับ พี่สิบมีทั้งหมด 22,200 reroll แต่เราจะมาทำการสุ่ม 0.1 ทิ้งนั่นเองครับผม โอ้โห พระเจ้าช่วย นี่ครับตัวละครที่พี่สิบจะทำการสุ่มทิ้งก็คือโจรูโนโจบาน่านะครับผม พี่สิบจะทำการรี 0.1 ทิ้งไปเลยนะครับ สาเหตุที่ต้องการรีทิ้งครับ เนื่องจากว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เหมาะกับ dupe นะครับ เนื่องจากว่าวางได้ทั้งหมด 3 ตัวโอ้ยมาถึงก็ได้ buff คริสตัลไปเลยนะครับผม เรามาพูดถึงในเรื่องของ passive กันก่อนดีกว่านะครับผม ตัวละครโจรูโนโจบาน่านะครับ เป็นตัวละครที่มี skill passive เวลาที่เราตีธรรมดานะครับผมทุก 5 hit มันจะ random ติด debuff นะครับ ซึ่งตัวละครพอมันเป็นการตีธรรมดาแล้วก็ spam debuff นะครับ การยิ่งปล่อยตัวละครได้เยอะๆ มันก็จะยิ่งเก่งนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้มันเลยไม่เหมาะกับ 0.1 มันเลยเหมาะกับ dupe มากกว่า ตัวละครปล่อยได้ 3 ตัว ถ้าเราได้ buff dupe ก็จะปล่อยได้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เท่ากับว่า 4 ตัวนี้พอมันตี 5 hit มันจะ spam debuff รัวๆกันเลยครับแล้วตอนนี้ใครยังไม่กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ให้กับพี่สิบด้วยนะครับ ไปเลย ตอนนี้ก็หมดไปแล้วนะครับ ประมาณ100กว่า reroll นะได้ mythic มา 2 อันนะครับผมเป็นคิตันโอ้ยอันที่ 3 ครับ พร้อมกับเป็น buff คู่ด้วย โอ้ค่อนข้างเสียดายนะครับ ถ้า duplicate มานี่บอกเลยครับผมปิด job หมดไปประมาณ 200 reroll นะครับผมตอนนี้ เราได้มาทั้งหมด 3 ลุงแล้วนะครับกดไปกันต่อ
แต่ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจเล่นขี้เกียจฟาร์มนะครับ ลองไปดูที่ร้าน DZEEDSHOP ได้นะครับไอเทม
มี
Roblox map ต่างๆ และยังรับกด game pass อีกด้วยสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ยังไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทขอแนะนำ UgPhone ตัวช่วยที่จะทำให้เพื่อนๆปล่อยบอทและฟาร์มง่ายขึ้นแม้จะปิดคอมปิดโทรศัพท์มือถือตัวเกมก็ยังฟาร์มให้อยู่ใช้แล้วสบายขึ้นเยอะ
ถึง ในระหว่างนี้เราก็สุ่มต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถึงจะมี reroll เยอะแต่ก็แอบหวั่นนะเนี่ย พอมี reroll เยอะถ้ามันหมดเยอะนี่ทำไงวะเนี่ย โอ้โห ขอให้มา ขอให้มาครับ กด random กดสุ่มไปเรื่อยๆนะทุกคน โจรูโนโจบาน่านะครับผม ถ้าใครหลายคนถามว่าเก่งยังไง ต้องลองไปปั้นดูครับ ลองเอาไปเล่นดู ตัวละครนี้พี่สิบแนะนำนะครับ เอาไปลงบอส attack แบก damage ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมสำหรับโจรูโนโจบาน่านะครับผมอ่ะสุ่มไปต่อครับทุกคน ตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครจากโจโจ้ภาค Blizzard Adventure นั่นเองนะครับผมหรือว่าภาคโกลเด้นนะครับ แต่ตอนนี้โจโจ้มันอยู่ไหนครับเนี่ยพี่สิบหาไม่เจอโอเคนี่เจอแล้วครับสุ่มต่อไปครับ ตอนนี้พี่สิบหมดไปแล้วประมาณน่าจะเข้า reroll ที่ 300 โอ้โหได้คิตตันอีกแล้วอะครับผมโอ้โหเอาไงดีวะเนี่ยอ่ะทำการแลก reroll ก่อนนะครับผมนี่ทุกคนเราสามารถแลก reroll ตรงนี้ได้เพิ่มอีกนะครับ ซึ่งมีอยู่ที่ 400 นะครับ 42 อัน โอเค ไป แลกไปอีกครับ
ต้องได้แล้วแหละวันเนี้ย มาลุ้นกันครับว่าจะเกลือจะวินหรือจะเจ๊งครับผมมา โจโจ้โอเคอยู่ตรงนี้ครับผมกดไปเลยนะครับ กดไปต่อนะทุกคนตอนแรกหมดไป300แล้วนะแล้วพี่ติบแรกมาอีก400นะ <laughs> โอ้โห จะหมดไปเท่าไหร่วะเนี่ยวันเนี้ย ไปกดต่อไปสุ่มครับ สุ่มตัวละครตัวนี้ต้องเป็น dupe เท่านั้นนะทุกคนถึงจะแบบรีดประสิทธิภาพได้สูงสุดนะครับ reroll มีเหลือล้นๆนะสุ่มไปเพลินๆนะครับ ตอนในระหว่างนี้เดี๋ยวพี่สิบก็จะทำการเร่ง speed คลิปไปก่อนนะครับ โอ้ทุกคนตอนนี้ reroll ไหลเป็นน้ำเลยครับได้ 0.5 มาอีกนะทุกคนเดี๋ยวพี่สิบขอทำการรีเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยและในตอนนี้พี่สิบก็ได้ทำการรีเซิร์ฟเวอร์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามาสุ่มกันต่อนะครับว่าเซิร์ฟนี้จะไปได้หรือเปล่าจะได้ buff ลุงมาสักหนึ่ง buff ไหมนะผมรีไปเลย ไหลไปไหลไปไหลไป ไหลไปยาวๆครับผมโอ้ยเซิร์ฟนี้รู้สึกว่ามันจะหน่วงๆนะทุกคนเซิร์ฟรวมครับปัจจุบันเนี่ยบางเซิร์ฟค่อนข้างหน่วงมากครับ lag ทำให้เกมเด้งออกบ่อยครับปัญหาที่ทุกคนเล่นและเกมหลุดบ่อยครับเป็นเพราะเซิร์ฟนะทุกคนยังไงตอนนี้พี่สิบอาจจะแนะนำให้เล่นในเซิร์ฟ V นะครับโหหน่วงผิดปกติว่ะเดี๋ยวพี่สิบขอเร่ง speed ไปเลยนะครับ ในระหว่างที่พี่สิบสุ่มนะครับเซิร์ฟมันค่อนข้างหน่วงแล้วก็ buff ลุงไม่ออกนะเดี๋ยวพี่สิบจะลองกลับไปสุ่มในเซิร์ฟ V ดีกว่าครับทุกคนมาครับเราก็กลับมาในเซิร์ฟ V กันอีกครั้งนะครับพี่สิบขอหาโจดูโน่อยู่ไหนวะโจดูโน่หาไม่เจอ โอเคเจอแล้วครับผมกดไป สุ่มไปครับตอนนี้รู้สึกว่า reroll น่าจะหมดไปแล้วประมาณ600นะครับโอ้ยได้ปีกมาอีกแล้วทำไมปีกมันออกบ่อยจังเลยครับทุกคน เฮ้ยไม่ขอปีกได้ไหมอ่ะไม่ขอปีกกับคิตตันน่ะขอเป็นดูไม่เอา 0.1 นะครับ กลัวมากเลยทุกคนกลัวรี 0.1 แล้ววนกลับมา 0.1 <laughs> โอ้ยโดนอะไรครับเนี่ยโอ้ยทุกคนเมื่อกี้อยู่เกมก็เด้งเฉยเลยครับสงสัยเมื่อกี้จะได้ดูแล้วไงเกมมันก็เลยเตะเราโอ้โหปีกอีกแล้วครับผมโอ้ยเจ๊งครับงานนี้บอกเลยเจ๊งทุกคน <laughs> น่าจะ700 reroll แล้วนะครับตอนนี้โอ้โห เจ็บหนักครับปีกออกมาเยอะเกินไปทุกคน ไม่ไหว มันเห็นเรามี reroll เยอะไม่ได้เลยนะทุกคนไม่ออกมาให้เลยครับต้องการ dupe นะ dupe อย่างเดียวตัวละครโอ้โหปีกอีกแล้ว คือ buff ลุงออกดีนะทุกคนแต่มันไม่ได้ buff ที่เราต้องการนะครับ พี่สิบทำการสุ่มต่อไปนะ สุ่มไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะทุกคน reroll ตอนนี้ไหลแบบไหลไปน้ำเลยครับไหลไม่พัก dupe อยู่ไหน วันที่พี่สิบต้องการจะสุ่มหา 0.1 นะออก dupe ทั้งวันเลยครับ 4-5 อันนะพันโลอ่ะวันนี้นะครับต้องการโอ้โหปีกไม่เอาจะเอา dupe ได้โปรดส่ง dupe ให้ฉันที สุ่มอย่างนี้มันเสียวเกินไป นี่ขนาดมี reroll เยอะพี่สิบยังกลัวเลยเนี่ยถ้าคนมี reroll น้อยนี่โอ้โหทำไงวะเนี่ยไปสุ่มต่อครับ เจ๊งแล้วตอนนี้เจ๊งแล้วครับต่อให้ได้ก็เจ๊งครับมาแต่ก็ขอให้มาครับหมดเยอะขนาดนี้แล้ว ต้องมาแล้วแหละไม่มาไม่ได้แล้วนะ ขอเถิดเดฟ เสกดูให้พี่สิบหน่อย reroll น่าจะหมดไปประมาณ800 900แล้วตอนนี้นะเกือบพันแล้วนะ โอ้โหทุกคนขนาดเราไปแลก reroll มาอีก400แล้วเนี่ย โอ้โหดูไม่คิดจะออกให้เลยเหรอครับเนี่ยก็คลิปนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจแล้วกันนะครับใครที่ อยากรีหา buff ที่ต้องการนะครับก็ดูคลิปนี้ไว้เตือนสติทุกคนนะครับแต่ถ้าใครอยากดวงดีก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่สิบแล้วสุ่มด้วยนะครับโอ้ย ได้ปีกอีกแล้วขออนุญาตรีเซิร์ฟอ่ะตอนนี้พี่สิบได้เข้าเซิร์ฟ V มาเป็นเซิร์ฟ V ID ของพี่สิบนะครับผมเซิร์ฟ V พี่สิบเอาง่ายๆเลยครับอ่ะนี่โจรูโน่อยู่ไหนนี่ซ้ายล่างมา เซิร์ฟ V พี่สิบเองนะครับกดไปสุ่ม1 2 3 4 5อุ้ยโอ้โหมีแวว มีแววทุกคน ขึ้น buff คู่ buff เหลืองบ่อยแบบนี้มีแววครับ เอาละมีลุ้นมีลุ้น มีลุ้นทุกคน ตอนนี้ขอให้มาขอให้มาถ้าได้ 0.1 พี่สิบนี่เซ็งเลยนะ ตอนนี้ลุ้นครับลุ้น buff secret ครับไม่รู้ก็ 0.1 ครับตอนนี้ มีทรงมีทรง ไม่รู้คิดไปเองหรือมโนนะครับผมไปสุ่มไปเรื่อยๆโอ้ย reroll ไหลไปน้ำสรุปไม่มาสักลุง <laughs> เอ้ยเศร้าอ่ะทุกคนหมดไปเป็นพันแล้วนะเนี่ยอุ้ยโอ้ โอ้ยประกาศได้ 0.1 ที่แม่งไม่ดีใจเลยโอ้โหพอหยุด ทุกคนและดู reroll เหลือ 2,100 21,700 ถ้วน โอ้โหแล้วมาหยุดที่ 0.1 คือต้องการ dupe ครับ โอ้ยพี่สิบไม่สุ่มแล้วเดี๋ยวไป summon ตัวอื่นแล้วก็เอามาสุ่มดีกว่าครับโอเคครับวันนี้ เท่ากับเจ๊งนะครับหมดไปทั้งหมดกี่ reroll นะเดี๋ยวพี่สิบขอดูแป๊บนะครับหมดไปทั้งหมด970 reroll ถ้วนนะครับรี 0.1 กลับมาที่ 0.1 นะเอาจริงๆ970 ถ้าได้ 0.1 ตัวที่ต้องการพวกซิดพวกเอโตะอะไรแบบนี้มันก็ถือว่าคุ้มนะครับแต่วันนี้เราไม่ต้องการ 0.1 อะสิ บ๊ายบายทุกคนพี่สิบขอไปทำใจแป๊บหนึ่งนะ